สวัสดีครับผมชื่อนาย Sippakorn Prangprakhon แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับวันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจรกำกำเนิดความถี่ควบคุมด้วยแรงดันไฟฟ้านะครับ VCO นะครับผมอุปกรณ์มีดังนี้ครับมาดูใกล้เลยครับ มี ไอ ซี เบอร์ สี่ศูนย์สี่สี่หกนะครับ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์เบอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า ตัวเก็บประจุ ขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัด ตัวต้านตัวต้านทานขนาด หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม ก็ตัวต้านทานเบอร์ขนาด สามร้อย โอห์มนะครับ เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้หรือ volume ขนาด หนึ่งร้อย เค ลำโพงนะครับ แล้วก็สายจัมป์ นี่ตัวนี้เป็นวงจรที่เราใช้นะครับ ครับผม ผมต่อไปมาดูการต่อวงจรกันเลยนะครับ จากขั้นตอนที่หนึ่ง ขาสิบหกนะครับ เชื่อมกับขาสิบสี่ สิบหกนะครับ เชื่อมกับสิบสี่ ขึ้นไปเป็นไฟบวก ไฟบวก ก็ต่อมาเป็น หก เจ็ดนะครับใช้เป็นตัวเก็บประจุนะครับ ขาหก จากขาหก เข้าที่ขาเจ็ด ผมต่อไปเราเชื่อมขา ห้ากับขาแปดเข้าด้วยกันนะครับ ขาห้า ก็ขาแปด ไปลงกาวเลยนะครับ แปด ไปลงกาว ต่อไป จะเป็นเชื่อมขาสามกับขาสี่เข้าด้วยกันนะครับ ขาสาม กับขาสี่ ตรงนี้ เราก็จะต่อ ตัวต้านทานปรับค่าได้หรือวอลลุ่มของเรานะครับ จะ เข้าที่ขากลางเข้าที่ขาเก้า ของ ไอ ซี ก็ขาหนึ่งขึ้นบวก
เขาต่อตอนนั้นอยู่ทางนี้
ก็ลงกาว ต่อไปใช้ ตัวต้านทาน สิบเอ็ด เอ่อ สิบ เออ หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม จากขาสิบเอ็ดนะครับ ลงกาว ต่อมาจะเป็น เชื่อมตัวต้านทานนะครับ จากขาสามขาสี่ที่เราเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ ไปที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ เชื่อมขาสาม ทรานซิสเตอร์ขา B เราจะเป็นขาที่สามนะครับผม เสียบลงไปเลย ก็ใช้ลำโพง สาย สายบวกเข้าที่ไฟบวกนะครับ ข้างบนนะครับผม ก็สายลบเข้าที่ ขา C ของทรานซิสเตอร์ เป็นขาที่สองนะครับ ก็ ขาที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ ลงกาวนะครับ ก็จะมีขาแปดขาเก้าที่เราเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ อ๋อ นี่ลงไปแล้ว ก็ตัวนี้เราเป็นไฟบวกเข้ามานะครับ ครับผม วงจรเราจะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้ค่าหนึ่งบอก
ครับผม ครับผม ต่อไปมาดูการทดลองวงจรกันเลยนะครับ ครับผมมาดูด้านนี้เลยครับ สายบวกจากไอ้ power supply นะครับ เข้าที่ไฟบวก ป้าบ สายลบนะครับ เข้าที่กาวของเราครับ ต่อไปสายลบเข้าที่ลบ แล้วก็สายวัดจากสโคปนะครับ เข้าที่ตรงตัวต้านทานตัวนี้ของเราครับ ก็ เราใช้มิเตอร์ด้วยนะครับ ตั้งที่สิบ สายลบเข้าลบ บวกเข้าที่ขาเก้า นะครับ เสียงของเรา ครับผมเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเสียง ตัวนี้ด้วยมิเตอร์แล้วก็ scope นะครับ ดูการ แปลงนะครับ เมื่อความถี่เพิ่มเพิ่มขึ้น แรงดันของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ความถี่ที่ scope ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นี่มีการ อาจจะมีสัญญาณรบกวนนิดหน่อยนะครับ ครับผม การทดลองของเราจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่สโคปเรามีสัญญาณรบกวนนะครับคลื่นก็เลยไม่ไม่ ไม่ค่อยสวยนะครับ ครับผมขอบคุณเพื่อนวัชรากรภูจอมคำนะครับ ที่ช่วยถ่ายคลิปให้ผม แล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิชาบูชานะครับ ที่ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวงจรนะครับ ผมขอจบการนำเสนอครับขอบคุณครับ